สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแอ๊บป๋าน้อยเนาะ พ่อไปยัดน้ำนานะเจ้า เป๋นน้ำเหมืองน้อยเนาะ เฮายัดน้ำมันก็จะได้ป๋าเมืองเฮานะเจ้า นี่เป๋นป๋าผ่อนะเจ้า ป๋าผ่อขี้ขมเนาะ ป๋าขาวบ่ขมเต้าใดนะเจ้า ป๋าผ่อนี่นิยมลาบนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าลาบขมเนาะ ลาบตังขี้นั่นแหละเจ้า <laughs> เปิ้นฮ้องว่าลาบป๋าผ่อนะเจ้า ใส่ขี้ลงไปตวยนะเจ้า ส่วนป๋าขาวนี่บ่ขมนะเจ้า อันนี้ก็ลักษณะป๋าผ่อนะเจ้า ต้องคั่วไส้ออกเนาะ มันขมนะเจ้า อันนี้แม่จะคั่วไส้แล้วจะเอาไปแอ๊บนะเจ้า คั่วง่ายๆ นะเจ้า ก็คือเอามีดเฉือนแล้วก็บีบขี้ออกเนาะ ป๋าตั๋วน้อยนะเจ้า ป๋านี่คือใหญ่ที่สุดของป่าแล้วนะเจ้า คือมันบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะเจ้า นี่ก็คั่วไส้เรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนแอ๊บนะเจ้า กับพริกแกงเฮานี่แหละเจ้า พริกแกงเมืองเฮานี่แหละเจ้า เอามาใส่ถ้วยก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะเจ้า แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า ใส่ลงไปเนาะ เพิ่มรสชาตินะเจ้า ของพริกแกงนะเจ้า มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วอันนี้ก็เป๋นวิธีห่อตองนะเจ้า ง่ายๆ เนาะ เอาตองมารองสักสองสามชั้นนะเจ้า เอาพริกแกงลงไปวาง แล้วก็ทาบางๆ ก่อน เอาป๋าลงไปนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะโปะพริกแกงอยู่ด้านบนนะเจ้า ป๋าถ้าจะแอ๊บหื้องามก็ต้องเอาป๋าเรียง เรียงตั๋วสวยๆ นะเจ้า วิธีแอ๊บเนาะ แอ๊บป๋าบ้านๆ เฮานะเจ้า แอ๊บป๋าเมืองเนาะ แอ๊บป๋าผ่อ แอ๊บป๋าขาวนะเจ้า อันนี้ก็วิธีห่อตองนะเจ้า พับซ้ายพับขวานะเจ้า เอาไม้กะลัดกัดก็เป๋นตี้เรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ห่อตี้หนึ่งผ่านไป เฮาจะแอ๊บสองห่อนะเจ้า แม่บอกว่าจะแอ๊บป๋านะเจ้า พรุ่งนี้วันพระเนาะ ก็จะเอาใส่บาตรนะเจ้า ใส่บาตรพระนะ แม่ชอบทำบุญมาก <laughs> อันนี้ก็เฮาคั่วไส้เรียบร้อยเนาะ ส่วนป๋ากั้งสองตั๋วนะ เฮาจะเอาไว้จี่ใส่แก๋งบ่าน้ำแก้วนะเจ้า ในสวนเฮามีบ่าน้ำแก้วอยู่สองลูกนะเจ้า เมนูต่อไปนะเจ้า อันนี้เมนูแอ๊บป๋าก่อนเนาะ อันนี้เป๋นป๋าน้ำห้วย ป๋าเมืองเฮาเลยนะเจ้า ป๋าผ่อขี้ขมนะเจ้า <laughs> พ่อไปยัดน้ำนาเนาะ เวลาเฮาไปยัดน้ำเหมืองอะ ป๋ามันก็อยู่ในห้องน้ำนะเจ้า อันบ่ได้ไปตวยเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะเจ้า เดี๋ยวไว้วันหน้าตึ๊ดแควอันจะไปตวยนะเจ้า อ้าว ห่อตี้สองผ่านไปนะเจ้า เอาไม้กรัดกะลัดนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว กำเดียวเฮาก็จะเอาไปปิ้งนะเจ้า อันนี้ก็ย่างเต๋าถ่านไฟก๋างๆ นะเจ้า อันก็ย่างไว้เลยนะเจ้า รอพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูเนาะ เช้าแล้วนะเจ้า เอามาแอ่นหรืออุ่นไฟแหน้อยนะเจ้า มันสุกตั้งแต่ตะคืนแล้วเนาะ เอามาย่างแหก่อนนะเจ้า อุ่นๆ ฮ้อนๆ นะเจ้า เรามาแกะดูกั๋น หน้าตาเป๋นเยี่ยงไรนะเจ้า เนี่ยหน้าตาแอ๊บป๋านะเจ้า ประมาณเนี้ย ควันกุ่นๆ อยู่เนาะ เนี่ยค่ะ หน้าตาแอ๊บปลาพอขี้ขมนะเจ้า เอาขี้ออกไปแล้วมันไม่ขมนะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า อันนี้ก็จะตักใส่ถุงนะเจ้า และอันก็จะเอาไปใส่บาตรนะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า